Right talking about the s u f f i c i e n c y Philosophy Project เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเรามีอะไรบ้างในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้การซ่อมบำรุงรักษาค่ะหมายถึงการพยายามบำรุงรักษาเครื่องมือสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะเช่นเครื่องมือการเกษตรยานพหาหนะต่างๆ่าภาษาอังกฤษนะคะ affectiveness affectiveness แปลว่าประสิทธิผลก็คือสิ่งที่เราได้บำรุงรักษาการใช้สิ่งของเครื่องมือรวมถึงยานพหาหนะนะคะให้ได้อย่างมีประสิทธิผลซึ่งอยู่ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่นกันคะ่ะ affectiveness ยังแปลว่าการใช้ประโยชน์นะคะการใช้ประโยชน์ได้ค่ะํำคุณศัพท์นะคะ mechanical แปลว่าเครื่องกลในทาง เชิงกลนะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ mechanical ยังรวมถึงการซ่อมบำรุงสิ่งต่างๆได้อีกค่ะ mechanical แปลว่าในทางกลไกลเชิงกลนะคะคกลไกในที่นี้คือคกลไกการใช้สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ w h e c l e s หรือยานพาหนะนะคะในทางกลไกมีอะไรบ้างคะเช่นเครื่องจักรกล ชิ้นส่วนต่างๆในการซ่อมบำรุงและอื่นๆนะคะการออกแบบและพัฒนาเครื่องจักรและอุปกรณ์การวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาการควบคุมและบำรุงรักษาหรือเราจะเรียกว่าเป็นศาสตร์ของกลศาสตร์ก็ได้ค่ะศาสตร์ภาษาอังกฤษ Mechanic ศาสตร์คือสาขาของวิทยาศาสตร์ค่ะ เรากำลังพูดถึงเรื่องวัตถุทางกลาศาสตร์ค่ะเช่นแ,แรงขับและแรงต้านทานของการขับเคลื่อนยานพาหานะนะคะ w e ค k e s w e a e s คืออะไรคะ I think used for transporting people are goods ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งผู้คนนะคะผู้โดยสารหรือ การขนส่งสินค้าค่ะ especially on land land ก็คือผืนดินนะคะ It has a bicycle motorcycle a sidecar a car a truck you know for like this agricultural road นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นถนนการเกษตรก็จะมียานพาหนะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะที่เป็นการเกษตรเยอะค่ะ t right. I hope every family be happy and be healthy. Have a safe trip. Have a safe journey. ขอให้การเดินทางของทุกๆครอบครัวทุกๆทท่านปลอดภัยนะคะ Safety ปลอดภัยและมีความสุขและพบกันค่ะสวัสดีค่ะ